ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นหนอนในอาหาร ฝันเห็นหนอน อยู่ใน อาหาร แปลว่าอะไร ฝันเห็นหนอน ฝันเห็นพยาธิ ฝันเห็นหนอน ฝันเห็นพยาธิ ฝันเห็นหนอน ฝันเห็นพยาธิ ทำนายฝันได้ว่า ท่านจะมีโชคทางด้านการเงินและความรัก จะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม มีคนมารักมาชอบ ท่านจะโชคดีในด้านความรักและการเงิน สำหรับท่านที่ยังโสดเนี่ย มีดวงจะได้แฟน รักออนไลน์ ท่านที่ทำงานทางด้านคอมพิวเตอร์ คนที่ทำงานทางด้านคอมพิวเตอร์ คนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ คนที่ขายเสื้อผ้า ขายเครื่องสำอาง ขายน้ำหอม ขายกระเป๋าแบรนด์เนมอ่ะ ช่วงนี้ตีไข่แตก ท่านจะหาเงินได้จำนวนมาก แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่า ช่วงนี้ท่านอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ มีดวงจะทะเลาะกับเจ้านาย ทะเลาะกับพ่อ ทะเลาะกับลุง ทะเลาะกับญาติผู้ใหญ่ มีดวงจะทะเลาะกับญาติผู้ใหญ่ สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินเนี่ย ท่านจะสามารถหาเงินมาใช้หนี้ได้ เลขนำโชค 8282 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ